ที่ฝนความเอธอคิดถึงกันบางไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นม่วงเธอฉันกลัววันเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอพอเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเขาแค่ไปชิดกันซิเบ,บาๆว่าโคตริดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปตกลงต้องทีตามเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย บางไม่ในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจนกลัว,ว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธอ,อาจจะหนาวแต่พอพอจะทางใจคุยกันผ่านไมยก็ไม่สุกใจเท่าที่ได้กอดเธอยาวเข้าแก้มไปทิ้งแค่สิบเบาว่าโคษที่ถึงเลยหน้าบนนั้นเจ้าอยากลับไปสอบลงต้องที่ตาเธอมีอยากจะเป็นแบบนี้เลย